จะไม่นอน
เขาไม่ชินเขาไม่ชินเขาไม่ชอบ
เออบางทีเขาติดแต่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจ๊นอนห้องนี้คนเดียวเขาไม่ได้นอนห้องนู้นเขาไม่ยอมนอนเขาเจ๊ แต่ว่าถ้าเขาอยู่กับปุ้ย <laughs> ถ้าเจ้าเขาพูดอาจารย์พูดเขายังเชื่อเลย
อยู่ดี ใครกลับบ้านไม่กลับเลยนะ
เออเราพูดไปเถอะ เขาไม่กลัวไม่เชื่อหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อเช้าเป็นหมีแบแบนะ กลางคืนเป็น โดราเอมอน โดราเอมอนน่ารักเนาะ เป็นโดราเอมอน เป็นการ์ตูนที่แบบว่า รู้จำความได้ก็เจอแล้วอะว่ามีการ์ตูนโดเรมอน แล้วก็แบบว่าสมัยก่อนเนอะต้องรอเสาร์อาทิตย์9 โมง <laughs> รอเสาร์อาทิตย์9 โมง ไม่เหมือนสมัยนี้เนอะ สมัยนี้อยากดูอะไรก็ได้ดูเลย สมัยก่อนไม่ได้เลย อะไรนะ โอ๊ย พูดไปเดี๋ยวรู้อายุ อะไรนะ เจ้าขุนทองเหรอ การ์ตูนเจ้าขุนทอง การ์ตูนกล้วย B1 B2 แล้วก็เรื่องอะไรนะ ปลาบู่ทอง ตอนนั้นพิงกี้ยังเป็นนางเอก พิงกี้เล่นเป็นปลาบู่ทองเล่นเป็นอะไรนะ เอื้อยกับอ้ายใช่ไหม อุ้ยเรายังไม่แก่เราไม่รู้จักเลย เอื้อยกับอ้ายคืออะไร <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี ไม่เห็นคอมเมนต์ใครนะคะ เราไม่เห็นคอมเมนต์ใครนะ ถ้าใครคอมเมนต์มาแล้วไม่ได้ตอบก็ ขออภัยด้วยนะคะ แต่มันขึ้นว่ามีคนดู2คนนะ แต่ปุ้ยไม่รู้ว่าใครดูนะคะ เพราะว่า มันไม่ขึ้นให้นะคะทุกคน นี่คอลลาเจนเอนไซม์เมื่อกลางวันนะ เมื่อกลางวันปุ้ยไปคุยที่ปุ้ยไปไลฟ์สดที่วิไลเนาะ ไปอยู่เวรที่วิไลอยู่เวรวันปีใหม่ สวัสดี สวัสดี ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้อย่าลืมสวดมนต์ข้ามปีกันนะ สวดที่บ้านนะคะ ที่ไหนวัดที่ไหนจัดก็ไปใกล้บ้านกันได้นะคะ แต่วันนี้วัด ใกล้บ้านปุ้ยเขาไม่จัดนะ ปีนี้เขาไม่จัดก็เลยอดไปเลย เดี๋ยวก็สวดมนต์ข้ามปีกันอยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคน นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ อย่างน้อยเลยเราก็จะได้ไม่ต้องเป็นหวัดไงเนาะ อย่างน้อยเลย เราจะได้ไม่ต้องเป็นหวัดนะคะ ถ้า เราแข็งแรง ไข้หวัดก็ไม่มายุ่งกับเราเนาะ โควิดก็มาไม่ถึงเรา เพราะว่าเราเป็นโดเรมอน <laughs> เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกท่านเนาะ วันนี้เมื่อกี้ปุ้ยไปตลาดมาแล้วหลายๆบ้านเนี่ย ข้างบ้านก็จัดปีใหม่นะคะ วันนี้หลายๆบ้านเลยจัดปีใหม่กันนะคะ บ้านเราเงียบเหงา บ้านเราเงียบเหงา บ้านเราขายกาแฟข้ามปี เราขาย คอลลาเจนข้ามปี <laughs> เราขายโบต้าพีอ้าวลืมหยิบ วิซีมาวิซีอยู่ไหนเอ่ยโกซีโกซีไม่ใช่วิซีสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะทุกคน ปุ้ยลืมเอาโกซีมาโกซีอยู่ไหนก็กินแค่นี้ก่อนกินแค่นี้ก่อนนะคะกินแค่นี้ก่อนนะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะกาแฟที่ กินแล้ว หุ่นดีอ่ะกินแล้วไม่อ้วนกินแล้ว กางเกงหลวม กินแล้วกางเกงหลวมนะคะทุกคน กินแล้วแบบว่าหุ่นแบบเปลี่ยนไซส์เลยอ่ะจากที่เรา XL ก็มาเป็น L จากที่เรา L ก็เป็น M จาก M ก็เป็น S จาก S อยู่แล้วก็เป็น 2S ดีไหมดีไหมดีไหมคะนะคะแค่280 บาทเอง280 บาทเองเมื่อเช้าเมื่อสายสิเมื่อสายปุ้ยก็ไปไลฟ์สดที่วิไลเนาะปุ้ยก็ไม่มีอ่ะที่ห้องประชาสัมพันธ์เขาไม่มี กาแฟไม่มีน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนปุ้ยก็ใช้น้ำธรรมดานี่แหละใช้น้ำอย่างนี้แหละชงนะคะก็ชงได้นะคะชงได้ปกติกินปกติเลยนะคะจะเป็นกาแฟเย็นก็ได้กาแฟร้อนก็ได้กาแฟอุ่นก็ได้นะคะทุกคนนี่ คอลลาเจนเอนไซม์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผิวเล็บผมกระดูกนะคะข้อเข่าปวดข้อเข่านะคะ ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า จะมีธัญพืชแถมมาให้เราด้วยนะธัญพืชมูลค่า500 บาทแถมมาให้เรากินคู่กันกับคอลลาเจน890 บาทเป็น ทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงค่ะ นะคะ ตัวนี้จะทำ เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไฮโดรไลซ์กรดอะมิโนนะคะซึ่งเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆที่พอเข้าไปในร่างกายเราแล้วเขาจะแตกตัวในการทำงานเลย ทำงานแบบดีมากๆเขาทำงานให้เราเลยนะคะเราไม่ต้องรอระบบย่อยอะไรเลยนะคะทุกคนทุกท่าน เริ่มมีเสียงเข้ามารบกวนแล้วนะคะเพราะว่าหลายๆบ้านเขาจัดงานวันเกิดกัน <laughs> งานวันเกิดยังไงงานปีใหม่ เบาๆค่ะเบาๆค่ะแม่ไลฟ์สดอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็แจ้งไปแล้วว่าไลฟ์สดนะคะลูกก็ยังจะ กวนเราอยู่เดี๋ยวต่อไปเราจะไลฟ์สดในการฆ่าเด็กนะคะกรรไกรพร้อมกรรไกรพร้อม <laughs>
แม่ไม่ได้ตาทง
จะไปฆ่าเด็กค่ะเพราะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแม่ไลฟ์สดห้ามเสียงดังนะคะห้ามป่วนเพราะเมื่อวานป่วนกันมากเหลือเกินเชื่อไหมว่าเมื่อวานอะ
โดเรมอน
ยืนไลฟ์สดอยู่เงี้ยก็มาตะโกนหลัง พูดแบบเสียงดังมากเราก็ไลฟ์สดก็เห็นนะว่าเราไลฟ์สดแทนที่จะไปไกลๆให้ความเกรงใจเราบ้างว่าเราไลฟ์สดอยู่นะไม่มีค่ะเด็กวิ่งกันเล่นกับตะโกนกัน เราก็ไม่เข้าใจเราก็งงคือเราก็ไลฟ์ทุกวัน ควรรู้ว่าอันเนี้ยเราไลฟ์อยู่เนาะควรที่จะ อยู่ไกลๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าพอไลฟ์สดปุ๊บ เฮ้ยเอาละเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็พูดทุกวันนะว่าลูกแม่จะไลฟ์สดนะคะลูกอย่าเพิ่งกวนแม่นะแล้วเวลาอื่นก็ไม่ถามนะ เวลาแม่ไลฟ์สดแม่สวดมนต์เนี่ยเอาละ เริ่ม แล้วลูกนี่เป็นอะไรที่แบบป่วนมากๆเลยแม่ก็ไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวหาโกซีก่อนย้ายกล้องแป๊บหนึ่งหาโกซีก่อนหาโกซีก่อนอุ้ยอันนี้ชัดแจ๋วแหววเลย หาโกซีก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเอาออกหรือเอาลืมไว้ไหนก็ไม่รู้โกซีโกซี หาโกซีก่อน เมื่อเช้าหาก่อน พกไปไหนก็พกไปด้วยเนี่ยไปตลาดก็พกด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรถึงต้องพกบางทีใครทักมาตัวเองเราจะเอา โอเคได้เลยตัวเองเราจะเอานี้โอเคได้เลย เอาแกนแม่หาโกซีไม่เจออะโกซีไปดูหน้าตู้กระจกให้หน่อยว่ามีโกซีไม่ใช่นี่คอลลาเจน
เนี่ย โอเค
ไม่รู้แม่ไว้ไหน หาโกซีไม่เจอนะคะทุกคนทุกคนได้ยินเสียงเพลงกันไหมนะคะมีหลายๆบ้านที่เริ่มเปิดเพลงกันแล้วจัดงานปีใหม่กันไม่เจอเหรอลูกแม่ไปไว้ไหนเนาะโกซีโกซี
เอาไปโรงเรียน
<laughs> แม่ไม่ได้เอาไว้โรงเรียนลูก
มันบอกว่า
อุ๊ยเดี๋ยวแม่ต้องไปสืบกันเอาแกนเธอมาขายโบตาพีให้แม่ก่อน มายืนขายโบตาพีเอ้ยมานั่งขายโบตาพี <laughs> เดี๋ยวทำกาแฟแม่หกนะเดี๋ยวไปหาโกซีก่อน ไม่ได้พูดขายไม่ได้พูดขายแล้วโกซีหายไปไหนแล้วหาโกซีไม่เจอหรือว่าเราลืมไว้ที่วิไล เราลื
ก็บอกแล้วไง
มไว้ที่วิไลแน่เลยทุกคนโกซี โกซีโกซีหายโกซีหาย ร้องไห้หนักมากโกซีหายไปไหนเนี่ย
แม่ร้องไห้ ในไลฟ์สดตอนโกซีหาย
<laughs> โกซีหายทุกคนทุกคนไม่รู้ไปไว้ไหนเลยทุกคนโกซีหายไปไหนร้องไห้แป๊บหนึ่งนะคะนี่สวัสดีค่ะ
ถ้าคอลลาเจนหายด้วย
ร้องไห้สองรอบ
กินให้ทักคอฟฟี่หายด้วยอะ ถ้าโบตาพีหายอะ
โกซีหายทุกคน
ถ้าโบตาพีหายด้วยถ้าน้ำหยดหายด้วยอะ
สงสัยลืมไว้ที่วิไลนะคะหรือไม่ก็หลุดในรถมั้งไม่แน่ใจอะว่ามันหล่นในรถไหมนะคะโอ้ยโกซีตัวเนี้ย นะคะจะช่วยในเรื่องโควิดหรือเรื่องคนเป็นไข้หวัดได้มากๆเลยนะคะโกซีหาย โกซีหาย เพราะว่าแต่ละคนอ่ะจะกินเนื้อสัตว์กินผักกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ได้ไม่เยอะนะคะได้ไม่เยอะในแต่ละวันอย่างปุ้ยอย่างวันเนี้ยปุ้ยก็ไม่ ได้กินข้าวเมื่อเช้ากินสลัด เมื่อเช้ากินกล้วยปิ้งไปกินกล้วยปิ้งแล้วก็กิน
แม่เค้กน้องหายไปไหน
อยู่ในนั้นแหละอยู่ในตู้เย็น
อ้าว แล้วหายไปไหนอะ
อยู่
แป๊บไปดูแป๊บ
ทิ้งค่ะทิ้งถังขยะค่ะ เอานะคะเมื่อเช้ากินสลัด ผักไปแล้วก็จะมีถั่วแดงมีลูกเดือยมีข้าวโพดเนาะสลัดแล้วก็มีผักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้อดนะคะแต่ว่ามันไม่หิวเองเพราะว่าปุ้ยไปกินตัวเนี้ย ตอน 9 โมงนะคะกินตอน 9 โมงแล้วทีนี้เราก็กินขนมมาเรื่อยกินขนมมาเรื่อยแหละนะคะกินมาเรื่อยเรื่อยเลยแล้วทีนี้มันก็ไม่หิวเองนะปุ้ยไม่ได้อดนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยลดการหิวจุกหิวจิกได้แล้วประจำเดือนปุ้ยก็หมดแล้วเนาะประจำเดือนหมดเราก็จะอยู่ได้นานมากๆบางคนบอกว่ากิน2แคปนะคะกิน2แคปช่วงเช้าก็จะอยู่ได้นานเลยอยู่ได้มากินข้าวทีก็คือข้าวเที่ยงนะคะทุกคนอย่าอดอาหารนะการอดอาหารไม่ใช่การลด วิธีไม่ใช่การลดความอ้วนที่ถูกต้องนะคะตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะเขาไปลดไขมันในร่างกายเรานะคะทุกคน นอกจากที่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หุ่นดีด้วยนะทุกคนปีใหม่แล้วทุกคนชอบบ่นชอบขึ้นแคปชั่นว่าฉันจะผอมก่อนปีใหม่ฉันจะผอมก่อนปีใหม่นะคะเนี่ยทุกคนเราผอมไหมอะเราผอมปะ เราไม่ได้ผอมนะเราหุ่นดี เราหุ่นดีนะเราไม่ได้ผอมนะคะ เราไม่ได้ผอมนะเราหุ่นดีนะเราแค่แบบมีซดมีทรงมีเอวมีนิดมีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ความผิวดีมากๆแล้วหาโกซีไม่เจอโกซีอยู่ไหนเราจะอาละวาดหาโกซีไม่เจอ
มาดูเราโยนไหม
หาโกซีไม่เจอทุกคน ร้องไห้
เย้
นะคะทุกคนเนี่ยคอลลาเจนนะคะเป็นอาหารผิวที่จำเป็นต่อผิวเรามากๆเพราะเรายิ่งอายุเยอะใช่ไหมลูกอ่ะ เรายิ่งเรามีลูกใช่ไหมลูกก็จะดึงแคลเซียมดึงคอลลาเจนดึงอะไรจากร่างกายเราไปยิ่ง กลางคืนเรานอนแอร์ใช่ปะกลางคืนเรานอนแอร์ ความเย็นของแอร์เขาก็จะเอาอะไรลูกเอากระเป๋าเหรอ เราไปนี่ไงโกซีเจอแล้วโธ่เอ้ย เจอแล้วกระเป๋าข้าวแกงทับนี่เอง
แม่
เห็น
ข้าวแกง ครับโกซีแล้ว
เราเจอโกซีแล้วทุกคนกระเป๋ากับ
ข้าวแกงครับโกซีแล้ว
กระเป๋าข้าวแกงแกงอ่ะ <laughs> เราก็ว่าเราหยิบมานะ นะคะทุกคนเราเจอแล้วคืออาหารผิวชั้นเลิศเลยนะคะอาหารผิวชั้นเลิศที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็น
แม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ อะไร
แม่ถ้าเขาเอทัคคอฟฟี่หายอ่ะ
มาแล้วเมื่อกี้มาแล้วเมื่อกี้ค่ะพี่ฝนมาแล้วแล้วก็เหมือนเดิม step เดิมก็เลยพูดเดี๋ยวหนูจะเมาส์ในแชทว่าหนูพูดไปว่าอะไรแล้วก็หายไป <laughs> วันนี้เป็นนางมารร้าย วันนี้แปลงร่างเป็นนางมารร้ายมาแล้วมาแล้วนะคะเพราะว่า ไปอยู่เวรกลับมานะ กลับมานะคะ step เดิมปุ๊บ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 แล้วก็ เดี๋ยวบอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวบอกนะทุกคนเราเจอโกซีแล้ว <laughs> อ๋อไอ้ขำนะคะเดี๋ยวหนูจะเมาส์ในแชทนะคะ แล้วหาโกซีตั้งนานในที่สุดเราก็เจอนะคะ โกซีตัวเนี้ยปุ้ยกินมา3หรือ4ซองจะไม่ได้นะคะกิน จะมี30เม็ดนะซึ่งเชื่อไหมมันไม่น่าเชื่อเลยว่า คู่เนี้ยเขาจะทำให้กระของปุ้ยอะ หายได้นะคะ ความเข้าใจของปุ้ยนะ ความเข้าใจของปุ้ยนะว่ากระเนี่ยมันเป็นการ
ให้แกมาทดลองกับเราหน่อยได้ไหม
เซลล์ผิวผิดปกตินะทำให้เราเป็นกระ
จะวาดรูปเหรอ ไม่ใช่ ค่อยทดลองวาดรูปก่อน
ตามเนี้ยนะคะแล้วก็
เดี๋ยวเราขอวาดรูปก่อน
รอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ปุ้ยไปเข้าใจอย่างนั้น แต่รอยจุดด่างดำจากหลุมสิวหรืออะไรเนี่ยจากที่ปุ้ยแพ้สารสเตียรอยด์มาเนี่ยอันนี้เข้าใจว่ามันเกิดจากสารสเตียรอยด์แล้วเราก็ยังหาครีมดีๆที่ว่ามันจะมาปกปิดริ้วรอยเราอย่างเงี้ยเรายังหาไม่ได้ยังหาไม่เจอคือเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติคนส่วนมากก็จะบอกว่าปล่อยให้มันหายเองโดยธรรมชาติแต่ความที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ที่โซเฟียวาดคนแบบ
มันทนไม่ได้หรอกกับการที่หน้าเราเป็นแพ้สารสเตียรอยด์มันทนไม่ได้กับผิวที่เราไม่ดีอ่ะ เราก็จะสรรหานู่นนี่นั่นจนมาเจอ คอลลาเจนเอนไซม์กับโกซีนะคะตอนนี้กะตรงเนี้ย มันจางไปเยอะมากมันยังอยู่ตรงนี้มันยังมีบ้างนะคะทุกคน
ให้แก เราขอถ่ายรูปได้ไหม
แต่ว่า ผิวใส หน้าใสนะคะ แต่เรายังไม่แก่นะ เพราะเรายังเป็นสิว <laughs> เราเอาโดเรมอนปิดสิวไว้ แล้วเอาโดเรมอนปิดสิวไว้ต้องเป็นสิว <laughs> นะคะทุกคน เชื่อไหมว่า
ให้เราขอวาดรูปได้ไหม
มันเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับผิวปุ้ยจริงๆนะคะ
เห็น
ไม่เคยคิดเลยว่าชาตินี้กะมันจะหายอ่ะไม่เคยคิดเลยเรายังอิจฉาเลย บางคนที่แบบหน้าเขาเลี่ยมผิวเขาดีอ่ะเขาไม่ทำอะไรทำไมเขาไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำแม้แต่ไฝแม้แต่ขี้แมงวันเขาก็ไม่มีอ่ะเขาเนียนเขาเรียบเลยคือเรายังแอบอิจฉาเขาเลยนะ งงมาก งง จนมาเจอคู่เนี้ยคือแบบ ผิวให้ความผิวเราตอบโจทย์มากนะคะขนาดอาจารย์ที่วิไลอ่ะเขาก็เป็นคนค้ำนี่แหละเป็นผิวค้ำๆนะเขากินไป5วันอ่ะ5วันเขาเจอบอกโหปุ้ยผิวใสจริงๆเลยพี่ยอมรับพี่ไม่คิดว่ามันแบบ5วันมันจะเห็นผลนะแต่ตอนนี้เขาบอกเขาขี้เกียจชง <laughs> บอกว่าโหพี่บอกเราก็เลยบอกอาจารย์ถ้าขี้เกียจชงเดี๋ยวหนูไปชงให้อะไรเงี้ยนะไปชงให้กินที่วิไลเอาทิ้งไว้ที่วิไลนี่แหละเดี๋ยวไปชงให้กินไม่ต้องชงที่บ้านด้วยความที่เขาบอกเขาขี้เกียจชง
นี่มันกินนี่ชัดๆ
เห็นไหมทุกคนยิ่งปีใหม่เรายิ่งปาร์ตี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
ปาร์ตี้วันที่เท่าไหร่29 30 31 1 2 3ใช่ไหม
ไปด้วย ขอไปด้วย
ปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้ก็กินเยอะกินเยอะกินหนักไหนจะ ปาร์ตี้กับเพื่อนคือคนเราจะมีเพื่อนหลายกลุ่มเนาะอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ตี้กัน4วัน5วันเลย เรามีตัวช่วยดีๆนะนี่5แคป6แคปนะคะพุงไม่ออกนะคะพุงไม่ออกนะพวกสายดื่มสาย drink ทั้งหลายนะคะไม่แห้ง คือปาร์ตี้ก็ต้องปาร์ตี้หุ่นก็กลัวเสีย นะคะคืออะไร คือเราต้องมีตัวช่วยดีๆแล้วแหละจริงปะนะคะความสุขของปุ้ยคืออะไรหมูกระทะ <laughs> ชอบส่งในแชทให้พี่ฝนดูว่าวันนี้เรามากินหมูกระทะอีกแล้ววันนี้อาทิตย์หนึ่งเบาๆค่ะลูกอาทิตย์หนึ่งน่าจะ 2-3 วันนะคะ ภายใน5วันเนี่ย
โอ้โห
ภายใน 5วันเนี่ยหมูกระทะ3วัน KFC 3วัน
ทำแต่เหมือนกัน
<laughs> นะคะไม่กินอะไรเลย1วันนะคะเป็นแบบนี้จริงๆ ปุ้ยเป็นแบบนี้จริงๆแล้วปุ้ยก็ชอบส่งในแชทนะคะว่าส่งในแชทให้พี่ฝนพี่พรดูว่าวันนี้มากินหมูกระทะนะวันนี้มากินกุ้งย่างวันนี้มากิน KFC <laughs> ไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองว่างจากการกินก็จะเยอะเยอะนะคะก็จะมีเค้กมีแต่วันนี้มันไม่หิวเองจริงๆนะคะมันไม่หิวเองจริงๆนะคะเนี่ย ช่วยได้ดีมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เด็กดูเราว่าประแจของ
เป็นถั่วนะคะเป็นโปรตีนที่ทานจากถั่วทำจากถั่วจริงๆเลยนะคะมีถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาว เป็นโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากๆที่เข้าไปร่างกายแล้วทำงานเลยแตกตัวซึมเข้าทำงานให้เราเลยนะคะเพียงแค่คุณมีน้ำเปล่ากับแค่นี้นะคะพกใส่กระเป๋าไว้เลย รู้สึกเพลียรู้สึกง่วงยัดใส่ปากเลยจับใส่ปาก 1แคป 2แคปในการขับรถยิ่งปีใหม่ต้องขับรถไปนู่นนี่นั่นนะคะต้องมีนะคะต้องมีตัวช่วยในการขับรถนะ
ดีนะ โชคดี ที่ฉันมีนาฬิกาเป็นลูก
เพราะว่าไปให้ถึงจุดหมายปีใหม่แล้ววันนี้ปุ้ยยังไม่กล้าออกถนนใหญ่เลยวันนี้รถเยอะมากนะคะขนาดไม่มีตลาดนัดนะรถเยอะมากเลยปุ้ยไปเซเว่นมาต้องเข้าสายในตลอดเลยนะคะ รถเยอะจริงๆ ทุกคนเราอยากได้น้ำอะเจาะน้ำให้แม่แก้วหนึ่งได้ไหมอะ
ได้จ้ะ
น่ารักอะไม่ต้องเจาะก็ได้เดี๋ยวแม่เอากรรไกรเจาะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เสียสละเข้ามาดูนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เสียสละเข้ามาดูเมื่อวานก็เกเร
ถ้าเราแบบ
เมื่อวานนอนดึกเลยนอนเที่ยงคืนกว่านอนดึกเกเรด้วยการที่ เราไม่ออกกำลังกาย <laughs> เกเรวันนี้จะไม่เกเรแล้วเพราะว่าคือเราหยุดจากการออกกำลังกายไป 3 วัน
หลอดเล็กหายเอาหลอดใหญ่
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากหลอดเล็กมันอยู่ในลังน้ำนะลูก
ถ้าจะคิดแบบนี้
พอดี
มีไม่ลองอย่างนี้ล่ะ
เมื่อวานเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมา3วันเนื่องจากเราเป็นประจำเดือนใช่ไหมคะ น้ำหกเลยเราไม่ออกกำลังกายมา3วันเราเป็นประจำเดือน บวกกับความขี้เกียจ <laughs> ก็เลยไม่ออกกำลังกายแล้วก็เมื่อวานได้ออกพอได้ออกแล้วมันระบมตรงนี้
ก็เรา
ระบมไปหมดเลยนะคะเราก็จะเน้นหน้าท้องล่างหน้าท้องหมาหน้าท้องหมา
ไป นั่นเขาหมาเขาหมา
ท้องหมาเป็นอะไรที่ลดยากมากนะคะเราก็จะเน้น
ดีกว่าเขาหมา อะไรนะเขาหมา
ไปเน้นมาระบม
เขาหมาคืออะไรอะแม่
ระบม อย่าเพิ่งถามค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ให้ความรู้ทีหลังนะคะขอไลฟ์สดก่อน
โอ้ สวยมาก
ตอนนี้จะได้ยินเสียงข้างบ้านเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะเขาเริ่มปาร์ตี้กันแล้วนะคะเราก็ยังเงียบเหงาอยู่ที่บ้าน ต่อไปโอ้ยนางสาร <laughs> เราไม่มีเทศกาลกับใครทั้งนั้นเลย
มีแต่เฮฮาคือตอนสั่งหมูย่างมากินที่บ้าน
นะคะ เราไม่มีเทศกาลใดๆกับใครทั้งนั้น <laughs> อยู่บ้านเงียบกิ๊บนะคะไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันปีใหม่วันนู้นวันนี้วันนั้นไม่มีเลยไม่มี
มีแต่วันเกิดที่เฮฮาใช่ไหม
มีแต่วันเกิดลูกนะคะมีแต่วันเกิดลูกที่ว่า จะเฮฮา happy birthday ก็มีลูก2คน วันเกิดตัวเองก็ไม่มีอะไรก็จะสอนลูกว่าวันเกิดตัวเองก็คือวันที่แม่เจ็บวันที่แม่คลอดลูกนะคะ อย่าหาทำว่าไปเลี้ยงเพื่อน
โอ้ เพื่อนแกน่ารักขึ้นเลยอ่ะ
เลี้ยงเพื่อนแล้วได้อะไรคือเราก็จะสอนลูกแบบนี้นะเลี้ยงเพื่อนแล้วได้อะไรวันเกิดเราเราต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่เลี้ยงเรามา
แล้วก็ตัว ถ้าพี่แกชอบเหรียญแบบนี้จะทำยังไง
นะคะ ต้อง ก็จะสอนลูกว่าวันเกิดตัวเองอ่ะวันเกิดของลูกอ่ะควรที่จะกราบขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ไปทำบุญนะเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลที่ดีแต่ถ้าจะเลี้ยงเพื่อนคือให้เลี้ยงจากหลังวันเกิดถ้าอยากเลี้ยงนะคะทุกคนก็คือ ก็ไม่รู้ว่าปุ้ยคงจะไปเชื่อทางแนวนี้มากกว่าเพราะว่า ก่อนแต่งงานก่อนบวชก่อนวันเกิดก่อนรับปริญญาอะไรเงี้ยคนโบราณเขาจะไม่ค่อยให้ไปสังสรรค์ที่ไหนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียชีวิตก่อนแล้วเราเลี้ยงลูกเรามากว่าจะโตเนาะ เรารักเราทนุถนอมมากว่าลูกจะโตลูกแล้วลูกก็ไปเกิดอุบัติเหตุไปดิ้งกับเพื่อนเมาวันเกิดวันฉลองรับปริญญาเอ้ยพรุ่งนี้จะบวชเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเรากลัวไงเราก็แบบออกจากหัวโบราณหน่อยนะคะ ก็ชื่อเราก็ไม่อยากเสียลูกอะก็เราก็เลี้ยงลูกเรามาเราก็รักทนุถนอมลูกเนาะเราก็สั่งสอนเขาแบบ หัวโบราณไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว เสร็จละไลฟ์สดเสร็จละนะคะไปก่อนนะไปออกกำลังกายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย